ก่อนการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2024 ค่ะ ที่จังหวัดขอนแก่นไปรษณีย์จังหวัดขอนแก่นนะคะ มีการจัดไปรษณียบัตรออนไลน์ทายผลฟุตบอลยูโรแล้วค่ะ ไปกันที่สำนักงานไปรษณีย์จังหวัดขอนแก่น นายขันติ ภักดีสุวรรณ หัวหน้าไปรษณีย์จังหวัดขอนแก่น นำพนักงานบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดสาขาขอนแก่น สวมใส่ชุดเสื้อทีมฟุตบอลรอบ 24 ทีมสุดท้ายในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือว่ายูโร 2024 คราวนี้ค่ะเพื่อให้บริการลูกค้าและเป็นการประชาสัมพันธ์มาร่วมทายผลว่าทีมชาติใดจะได้แชมป์ในการแข่งขันยูโรปีนี้นะคะ ซึ่งทางบริษัทไปรษณีย์ไทยได้เริ่มจำหน่ายไปรษณียบัตรทายผลมาตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมา และจะสิ้นสุดการรับฝากวันที่ 14 กรกฎาคมนะคะ ซึ่งเป็นวันสุดท้ายหรือว่าวันที่จะเตะยูโรรอบชิงชนะเลิศนั่นเองมีแฟนบอลชาวไทยแล้วก็ชาวขอนแก่นค่ะ รวมไปถึงผู้ที่ให้ความสนใจไปติดต่อสอบถามเลือกซื้อไปรษณียบัตรทายผลทั้งแบบแผ่นแบบออนไลน์กันอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อหวังว่าเราจะได้ลุ้นรับรางวัลใหญ่มูลค่ารวมกว่า 6,500,000 บาทค่ะ นอกจากการบริการแบบไปรษณียบัตรแบบแผ่นแล้วก็ยังสามารถซื้อได้ที่เคาน์เตอร์รับฝากสิ่งของจุดบริการพิเศษทางเข้าสำนักไปรษณีย์หรือว่าแม้กระทั่งจุดบริการ Drive Thru ลูกค้าก็สามารถที่จะเลือกซื้อได้นะคะ ราคาแผ่นละ 2 บาท ขณะเดียวกันปีนี้ค่ะทางไปรษณีย์ก็มีการเพิ่มซื้อแบบออนไลน์ด้วยนะคะ โดยในส่วนของไปรษณีย์ขอนแก่นได้กำหนดให้พนักงานทุกคนเลยค่ะ สามารถจำหน่ายได้อีกด้วยนะคะ เนื่องจากว่าให้ครอบคลุมสะดวกสบายเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้าค่ะ เพราะว่าจะได้รับสลิปที่มีชื่อของผู้ซื้อจำนวนทีมที่เลือกซื้อรวมไปถึงจำนวนที่ซื้อตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ การร่วมสนุกปีนี้คือหากซื้อแบบไปรษณียบัตรแบบใดก็จะต้องเขียนชื่อที่อยู่ของตัวเองที่ตรงกับบัตรประชาชนหรือว่าตรงกับสำเนาทะเบียนบ้าน ห้ามพิมพ์ใส่กระดาษแล้วก็ติดแปะโดยเด็ดขาดค่ะ ที่สำคัญเลยเน้นย้ำเลยนะคะ ให้เขียนด้วยปากกาเท่านั้นค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งสำคัญคือทีมที่ตัวเองชื่นชอบ อันนี้แหละค่ะสำคัญที่สุดจะต้องเขียนลงไปในไปรษณียบัตรด้วย ห้ามขีดแล้วก็ห้ามลบห้ามขูดห้ามกระทำการใดๆโดยเด็ดขาดค่ะ ก็ต้องลุ้นกันเลยนะคะว่าชาติใดจะคว้าแชมป์ยูโรปีนี้ค่ะ